ไอ้บุญมีกับน้องโตโต้แกไม่รอดแน่ ฝากถึงน้องโตโต้ตัวแรงนะครับ ผมบอกเลยว่าคุณอาจจะแดกลุงโนวาผมได้ แต่คุณไม่สามารถแดกคันนี้ได้ครับ เพราะว่าคันนี้คือ
เขาจ้องจะเล่นคุณ
ความมั่นใจที่จาก 100% ตอนนี้เหลือแค่ 3% ในเรื่องของความคิดคือรู้สึกแบบว่าไอ้บุญมีกับทางพี่โอมนี่ก็เอาเรื่องเลย แม่งดูถูกกูยับเลยรถแม่กูแทนที่จะให้กำลังใจแม่งดูถูกยับเลย
ตรงนี้มันแบบพวกกระจอกครับ
โอ้ วิ่ง143 CPS ลูกเดิมลูกเดิมด้วย
มันให้คนแก่ครับ
ส่งคนแก่
แรงขนาดไหนก็ไม่มีผลหรอกส่งไม่ได้ ส่งพ่อส่งแม่ขับได้เลยพี่ รถมันสะทุนหมา
รับรองปีนี้เวฟ110 i S3 ใช่ไหมเขาเรียก S3 ใช่ไหม
ใช่ S3
S3 กับ S4 ต่างกันยังไง
บังลมตัวนี้มันเล็กกว่า S4 มันจะใหญ่กว่า แล้วก็เรื่องพวกระบบหัวฉีด เรื่องพวกเรือนมันไม่เหมือนกันเรือนมันเล็กกว่า ก็คือ S3 เนี่ยเสียเปรียบเยอะ
อ๋อ อ๋อ
ใช่ ไฟก็ต้องแปลงเป็น S4
เออจริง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 ทำไมต้องส่งเชง
เฮ้ย เวฟ110ต้องทรงเชงเลย <laughs> ไม่ได้ ต้องชงเชง
ทำไมต้องส่งเชงเอาอินโดไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ ไม่ได้เอาชงเชง
พี่จะ ทำอินโดให้แกนะ
ไม่เอาอีกเอาชงเชง
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวในเมื่อ request มาขนาดนี้ต้องเป็นทรงเชงเท่านั้น
ใช่
จัดให้คิดว่าน้องโตโต้มีหนาว
อุ้ย
เจอแน่ไอโตโต้ทำเป็นปากดีเดี๋ยวกันเดี๋ยวเจอคันนี้รถแม่ผมพร้อมแจ้งเกิดนะครับ110ทรงเชงเดี๋ยวมาลื้อกันดีกว่า
คุณมาถูกทางแล้วนี่
นี่
ปล่อยไปทุกคน ค่อยสิแปลงร่าง ได้เวลาฮีโร่
เรื่องราวมันเริ่มเริ่มตอนที่พบกับเอเลี่ยนประหลาดมันกลับหรือเขาเดือดแรงลึกลับเปลี่ยนแปลงทุกคนเปลี่ยนชาติกลับทรงพลังอย่างมากมายไม่ใช่เด็กน้อยที่ขี้ขลาดเป็นเบนเทน
หลังจากที่เป็นทรงป้าป้าทรงลุง ตอนนี้มันกลายเป็นทรงเลยครับ
ชงเชง
กลายเป็นทรงเชง ที่มันแรงอยู่แล้วนี่ก็เนี่ยติดสติกเกอร์ผมไม่กลัวแบบนี้ แล้วถ้ามุติว่าทำเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็จะติดสติกเกอร์ 2T MotoBike แผ่นละ99 บาทส่งฟรีสะท้อนแสงเกรดพรีเมียมแบบนี้ สั่งได้ในทางเพจนะลื้อกันก็เหนื่อยอยู่ละยับเละตุ้มเป๊ะหมดดูดิ ก็หลังจากนี้ขั้นตอนต่อไปก็เอ้ยอย่าเพิ่งวางมาคุยก่อนดิคุยก่อน เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะเราก็จะ <laughs> นั่นแหละเราก็จะทำเราทำอะไรบ้างนะพูดดิ
เราจะ ทำอะไรบ้างวะโอ้ยอย่าเพิ่งถาม
สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับ
อ๋อสวัสดีครับลูกค้าวันนี้มาทำอะไรครับผม
ผมอยากจะอัปเกรดเวฟ110ของแม่ผมครับ
อ๋อเป็นเวฟใช่ไหมฮะโอ้ยอย่างนั้นคุณมาถูกทางแล้วครับเพราะว่า ร้านเราเด็กแว้นกาลาด ส่งเสริมให้พวกเราเป็นเทวดาตัวน้อยทุกคนครับไม่ทราบว่าลูกค้าอยากจะเริ่มที่ตรงไหนกันครับ
อันนี้ชื่อร้านเหรอครับ
ใช่ครับอันนี้เป็นชื่อร้านครับเป็นร้านเพิ่งเปิดใหม่โลโก้อาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์
อันนี้โลโก้มันคุ้นๆแล้วก็คุ้นๆอันนี้มอไซค์ใช่ไหม
เอานิดนึงครับนิดนึงถือว่าเสริมสิริมงคลให้แก่ร้านฮะ
อ๋อ
ใช่เป็น signature
Royal Custom โอเค
อ๋อเป็นรุ่นอะไรครับผมพอดีว่าเราจะได้เลือกพวกอะไรได้ถูกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก่อนอื่นผมต้องขอเท้าความกลับไปนั่นแหละผมโดนเขาดูถูกไว้เยอะไง
อืม
จริง
นี่มันแบบพวกกระจอกครับ
โอ้
ทุนหมา
อืมรถแนวครอบครัวนะฮะ
ครับเป็นเวฟครับ
ก็เป็นเวฟ
ไม่ใช่ตัวนี้ครับผมมันเมื่อ15 ปีที่แล้วครับ
โอ้ยอย่างนี้ลำบากแย่เลยฮะแต่ว่าอะไรเราพอมีบ้างเพราะว่าเด็กแว้นกาลาดของเราเนี่ยมีครบทุกอย่างฮะไม่ว่าตั้งแต่คุณจะเริ่มเป็นเด็กแว้นเริ่มต้นเด็กแว้นอัปเกรด
ครับ ครับ
หรือแม้กระทั่งเทวดาตัวน้อยเราพร้อมไปส่งคุณถึงที่ฮะในเรื่องของรูปทรงก็จะมีเป็นกรณีตัวอย่างเป็นเคสตัวอย่างว่าลูกค้าชอบทรงไหนอะไรอย่างนี้เป็นไงฮะไม่ได้ไม่ได้อ่ะถ้าอย่างนี้
ไม่ได้ไม่ได้ โอ้แก่ไป
โอเค ถ้าอย่างนี้แล้วครับลูกค้าตลอยุคนี้กำลังฮิต
อืมไม่ได้ไม่เอาไม่เอา
อันนี้ทรง
โอ้แก่เกิน
โอ้แก่นี่ทรงนี้โอ้ไม่โดนนี่
ไม่โดนครับไม่โดน อืมใหม่ไป
อ๋อถูกกฎหมายใหม่เกินไปนี่อินโดครับกำลังดีเลย
โอ้แก่ไม่เอาพี่ไม่เอาอินโด
อันนี้ทรงเดิม
อันนี้เดิมเกินไม่เอาไม่เอา
อ๋อ เดิมเกินนี่
เออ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 
เอาอ๋อชอบแนวนี้เหรอฮะนี่ฮะเป็นแนวนี้
เออเออ
อันนี้จะแบบมีความเป็นโครงไก่เข้าถึง
เออ
signature มากขึ้น
โครงไก่คือ
โครงไก่คือเป็นรถที่เราไล่เบาโดยเฉพาะครับใช่ครับจะเหลือแค่โครง
อ๋ออ๋อ อ๋อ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 
ส่วนในเรื่องของสีเดี๋ยวลูกค้า config แล้วทีหลังโอ้นี่ชอบมากเลยใช่ไหมฮะ
โอ้โหโอ้ โอ้ โอ้
คุณมาถูกทางแล้วฮะ
โอ้
นี่ฮะ
โอ้
อันนี้จะเป็นเว็บ125อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ใน
ไม่เอาไม่เอา
part ของฝั่ง 125โอเค110ในด้านของรูปทรงลูกค้าอยากได้เป็นโครงไก่แบบนี้นะฮะ
เอา110ครับ 110 ครับ
โอเคครับเดี๋ยวในส่วนต่อไปของจะเป็นการเลือกสีละกัน
ได้ครับได้
สีเริ่มที่สีโครงก่อนเลยละกันลูกค้าโอเคครับ
ครับ โทษนะครับผมไม่ได้ <laughs> มาซื้อ
โคตรเร้าใจเลยว่ะ
เพื่อให้เห็นสีที่ชัดขึ้นใช่เพราะว่าตอนนี้คือระบบทางแอปพลิเคชันของร้านเรายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ๋อ
ยังเป็นช่วง beta ทดลองมันก็เลยต
ผม้พูดตรงๆนะ
องเป็น ครับ
พอดีผมรีบผมขอสาย
อ๋อได้
dark dark โอ้นี่เลยนี่เลยนี่เลยซื้อซื้อซื้อ
ลูกค้าลองดูเป็นสีนี้ไหมตัวนี้จะเทามากเลยนะ
ซื้อ มา เฮ้ยก็เข้มหล่อนะ
อุ้ย dark เลย
เฮ้ยอันนี้ซื้อนี่อันนี้หล่อกว่า
เอาอันนี้นะฮะลูกค้าส่วน
ครับเอานี้ครับเฮ้ยถ้าสีโครงนี่ผมเอาอย่างนี้ได้ไหมเนี่ยไม่ต้องเอาเลยแล้วเอานี้เลยเอานี้เลย
ไหนฮะ อ๋อนี้เลย
สีเลยสีโครงนะที่ไม่ เอาสีนี้ครับสีนี้อันนี้เลย
อ๋อชอบแบบนี้เลย
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาไม่แพงฮะเราไม่ได้เน้นเรื่อง
อ่า
คุณภาพอะไรขนาดนั้นเราเน้นประหยัด
ฮะ
คุณภาพชีวิตปล่อยมันไปอ๋ออันนี้เดี๋ยว
มันจะมืดมนอย่างนี้เหรอ
รอ loading รอ loading ลูกค้าจิ้มสีไหนคือขึ้นเอ้ยมาแล้วครับลูกค้าอ๋อนี่
นี่คือ
อันนี้คือภาพจริงนะฮะภาพจริงที่ลูกค้าจิ้มสีนั้นไปใช่ไหม
สีโครงแบบนี้
ลูกค้าจิ้มสีโครงแบบนี้ใช่ไหมนี่สีล้อสีดำใช่ไหมนี่ฮะ
แล้วทำไมดุมต้องสีเขียวเหมือนกันเพราะอะไร
อ๋อมันเป็น ในเรื่องของส่วนโครงเนี่ยมันจะเป็นรวมกันเวลาลูกค้าจิ้มสีมามันคือมันจะรวมกันแบบไปกับดุม
อ๋อ มันแมชกัน
ใช่ใช่ครับ
เฮ้ยเทาพอเทาอย่างนี้ดูเลยนะ
ใช่ครับ
แล้วก็ล้อดำ
คุณลูกค้านี่มี taste มากเลยนะฮะ
taste ดี taste ดี
เท่าที่ผมดูมาใช่ฮะลูกค้ามี taste มาก
ผม taste ดี โอเคครับ
ก็สรุปจ่ายเป็นอะไรฮะ
เอาเป็นทัวร์เลตแล้วกัน
ทัวร์เลต
ซื้อ
แกไม่รอดแน่
A few moments later.
มาหลักแหลกสไลอูอาเดอู มาหลักแหลกสไลอูอาอูอาอู นี่ก็เตรียมส่งทำสีนะครับชงเชงคันนี้พร้อมจะลดแล่นแล้วนะครับเดี๋ยวรอไปดูกัน ก่อนจะเป็นทรงเชงมันต้องลกขนาดนี้เหรอวะวันนั้นก็ลกนี่ก็มาลกอีก ถ่ายให้ดู พร้อมแจ้งเกิดนะครับประกอบแล้วปะล่ะประกอบเลยไหม
ประกอบเลย
ป่ะเดี๋ยวลุยเลย สีก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะทำให้ทุกอย่างมันเร็วขึ้นให้ดูครับ แกไม่รอดแน่โตโต้ฝากถึงน้องโตโต้ตัวแรงนะครับ ผมบอกเลยว่าคุณอาจจะแดกลุงโนวาผมได้แต่คุณไม่สามารถแดกคันนี้ได้ครับเพราะว่าคันนี้คือ
เขาจ้องจะเล่นคุณ
ก่อนจะปั้นทรงเชงนะครับผมต้องมาที่ตลาดขายอะไหล่ที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยนะครับก็คือตลาดพูนทรัพย์นะฮะตอนนี้อยู่พูนทรัพย์นะฮะก็รู้สึกแบบว่านั่นแหละเห็นร้านนี้ใน TikTok นะ เพราะว่าของมันดูแล้วมันน่าจะเยอะก็เลยคิดว่ามันน่าจะตอบโจทย์กับวัยรุ่นทรงเชงของเรา ก็เลยรู้สึกว่า มันมีหลายร้านนะแต่เราเลือกร้านนี้เพราะว่านั่นแหละรู้จัก มาดู ร้านนี้แน่ๆทำเซ็น สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้พนักงานต้อนรับใช่ไหมฮะ
พนักงานขายครับ
พร้อมที่จะดูแล เรียกได้ว่าผู้จัดการแล้วกันนะพอดีผมเห็นร้านพี่ใน TikTok ใช่ไหมเล่น
อ๋อได้ครับ
TikTok ใช่ไหม
เล่นเล่นครับขายของที่ตอบด้วยครับ
อัน นั้นตัวจริงใช่ไหม
ตัวจริงครับนี่ก็ตัวจริงครับ
ผมมีโจทย์คือจากรถแม่บ้านๆผมอยากไปทรงเชง
ครับ ได้เลย
แนะนำผมหน่อยล้อยังไงใส่น็อตยังไง swing arm ยังไง
ถ้าตรงเชงนะ
ใช่
เริ่มแรกเป็น arm ก่อนดีกว่า arm ต้องย่น
โอเค
ทรงเชงเขาใช้ล้ออะไรกันนะฮะเขาเล่นขอบเท่าไหร่กันนะครับ
ส่วนมากก็11 1.1กับ1.2
เฮ้ยแต่มันเบาจริงเหรอ
อ่า
โอเคอะจริงหรือเปล่าพี่ที่บอกว่ามีทุกอย่างนี่โม้ไหมหรือ
มีดิอยากได้อะไรอ่ะจะหาให้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
อ่า
แกนล้อ ที่มันใส่ได้น็อตยึดโช้คทุกอย่าง
เอามีดิ
เอาให้มันครบเลยพี่ไหนๆก็มาแล้วนี่ก็เป็นการเลือกของแต่งนะครับเพื่อจะทำ110ทรงเชงคันใหม่เพื่อจะไปปราบโตโต้นะครับ
จัดให้เลย
คนอย่างแกเนี่ยนะที่จะล่าข้า เช็คประวัติข้าก่อนไหม
เขาจ้องจะเล่นคุณ
ร้านอยู่ที่ไหนอะพี่
ได้ อยู่ที่ตลาดบุญทรัพย์ครับ
ตลาดพูนทรัพย์เลย
ใช่ครับเปิด10 โมง
ชื่อร้าน
ปิด2 ทุ่มทุกวัน
เปิด 10 โมงเปิด10 โมงปิด2 ทุ่ม
ใช่
ชื่อร้าน
AY อะไรแต่งครับ
AY อะไรแต่ง
อ่า
เฮ้ยประทับใจอะเนี่ยแล้ว TikTok ก็ขอย้ำอีกรอบฮะ TikTok อะไรฮะ
ก็ชื่อ AY อะไรแต่งเหมือนกันครับ
โอเค
กดสั่งอะไรก็ได้นั้นนะครับ
โทรได้ไหมฮะถ้าเกิดแบบว่าพี่ผมขาดไอ้ยางตัวเนี้ยนั่นนี่นั่นนี่สมมติ
ได้ครับโทรได้ครับ ได้ครับโทรมาได้ครับ
โทรสั่งได้
ได้ครับ
มีไปส่งได้ใช่ไหม
ได้ครับส่งได้ทุกวันเนี่ย
แล้วมีอะไรที่ผมต้องซื้ออีกไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ มีอะไรวะ
ยางครบแล้วนี่ล้อเลยที่ลวดมีหมดเลยนะ
ล้อเอา
พี่จะให้ล้อผมข้างเดียวเหรอ
อันนี้เอาหน้าหลังเลยครับ
เอาแบบนี้หน้าหลังดิพี่
แล้วซี่อะครับใช้เป็นดุมย่อนี่มันต้องซี่
เรื่องซี่ดุมย่อเราจะมีไซส์เบอร์พิเศษนะครับ
แนะนำยังไงฮะ
ขนาดความยาว
โอเค
180ไม่ค่อยได้ยินกันหรอก180
เพราะว่าดุมมันย่อมันต้องใช้ยาวนิดนึงใช่ไหมในการยึดกับดุมตรงกลางพูดถูกไหม
ประมาณนั้นครับแต่ถ้าที่ลวดเบอร์ปกติที่มีตามท้องตลาดมันจะสั้นไปยาวเกิน
ครับ
ไม่ได้พอดีแต่นี่คือที่ลวดสำหรับดุมย่อโดยเฉพาะ
อ๋อ
โอเค
ไขว้สี่เกลียวเต็มๆเลย
โอเค
ใช้ 9อะไร
คือ
180
อ๋อ180
ไอ้9คือขนาดความโต
อ๋อ
จากประสบการณ์นะกี่ปีแล้วในการขายของพวกนี้
คูณทรัพย์อยู่มา20กว่าปีแล้วครับ
20 กว่าปีแล้ว
ครับ
นี่ expert ผู้เชี่ยวชาญเนี่ย
อยู่ตั้งแต่
แล้ว ขอถามผู้เชี่ยวชาญสักครั้งหนึ่งว่าพี่คิดว่ารถของผมจะสวยไหม ถ้าใส่แบบนี้แล้ว
โอ้โหนี่ถ้า
สวยไหมทรงได้ไหมพอได้ไหม
เด็กๆ14 15นี่กรี๊ดเลยอ่ะ
ผมตั้งใจไปมัดใจแบบสาวๆแถบแบบ นั่นแหละ แถวสุรินทร์แบบว่าที่เป็นถิ่นทรงเชงจริงๆผมจะไปแจ้งเกิดที่นั่นเดี๋ยวคอยดู
สวยครับทรงเชงสวยเด็กๆชอบ
ขอบคุณพี่นะครับเดี๋ยวใส่ถุงเลยครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมต้องไปทำรถต่อ
ได้ครับเดี๋ยวจัดให้
แล้วพอดีนัดเดทสาวไว้
ไม่ผิดหวังแน่นอน
โอเคสรุปนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บครบ เดี๋ยวไปทำอะไรต่อดี
ก็กลับไปทำรถ
เฮ้ย มาหลักแหลกสไลอูอาเดอู พี่จะซื้อทรงเชงให้แกนะ
อืม จะเอา GTR
ทรงเชง
ต่อตัวเครื่องต่อเครื่องนี่แดกเลยนะครับ
นี่คือ110ทรงเชงของแม่ผมผมพร้อมที่จะเจอกับทุกๆคนอยากให้เจอใครโดยเฉพาะไอ้บุญมีกับน้องโตโต้แกไม่รอดแน่ผมบอกเลยว่าครั้งนี้ผมเอาจริงผมพร้อมที่จะแก้แค้นให้ลุงโนวานะน้องโตโต้พร้อมเจอหรือเปล่าเดี๋ยวคลิปนี้จบเดี๋ยวผมจะพาไปที่กาฬสินธุ์ไปแข่งกับโตโต้เลยส่วนไอ้บุญมีคิวต่อไปไม่รอดแน่นอนบังอาจมาดูถูกรถแม่ผมไว้ผมไม่ยอม ไปแล้วเว้ยโอ้โหสุดยอด นี่นะเหรอทรงเชงของแม่ แม่เจ้าแกไม่รอดแน่โตโต้ฝากถึงน้องโตโต้ตัวแรงนะครับ ผมบอกเลยว่าคุณอาจจะแดกลุงโนวาผมได้แต่คุณไม่สามารถแดกคันนี้ได้ครับเพราะว่าคันนี้คือน้องซาตินครับ
แลกสไล มาลักแลกสไล
พูดแล้วขนลุก
แกไม่รอดแน่